สวัสดีครับกลับมาพบกันกับพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่ สละเวลาเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงความคิดเห็น ถ้าเจอโฆษณาก็ไม่ข้ามแต่ก็มีจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็แค่หลักสิบหลักร้อยก็ไม่เป็นไรนะครับพี่สุรชาติโอเคหมด คือมีคนมาดูสักคนนึงก็โอเคแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนคนอื่นแต่ถ้า มีเยอะก็ดีนะครับ ส่วนจำนวนผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้น วันละคนสองคนบางวันก็ ไม่มีนะครับ บางทีก็สิบวันไม่มีเลยก็มีเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เข้าใจพี่น้องเนาะ ก็จะขอกล่าวถึงคลิปที่ พี่ท่านได้ลงไปเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับเป็นคลิปที่ว่า ไทย ไทยกับลาวเนี่ยมารวมเป็นประเทศเดียวกัน ดีไหมนะครับเป็นคำถามเหมือนกันแต่ว่า มีพี่น้องอยู่สองคนน่ะ นะครับก็เป็นคนที่ติดตามพี่สุรชาติเขาบอกว่า ก็คงจะไม่เห็นไม่เห็นด้วยนะครับ ถามจริงๆถามพี่สุรชาติจริงๆไม่เห็นด้วยไหมพี่สุรชาติก็ ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าที่ลงไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่า คิดว่ายังไงก็ คนลาวเขาไม่มารวมกับเราอยู่แล้ว อ่า รู้รู้ว่าเขาไม่มารวมหรอก อืม ทำไมทำไมถึงว่าเขาเขาไม่มารวม เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยากมารวมจริงๆเนี่ยเขาต้องมาแสดงความเห็นอยากมาอยากอะไรแล้ว นะครับ แต่คนดูก็อยู่ประมาณสองร้อยก็ไม่เยอะนะครับ ตอนที่ออกคลิปนี้ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าท่าน อ่า ถ้าเขาอยากมาเห็นเขาก็ต้องแสดงความเห็นว่าเขาอยากมา นี่แสดงว่าเขาไม่อยากมาอย่างที่ลงคลิปไปเนี่ย ก็บอกเขาว่าคนลาวเขา ไม่อยากมาหรอก เพราะได้เคยเคยคุยกับเขาเขาเขายินดีที่จะอยู่อย่างนั้น แล้วเขาก็ มีความสุขที่จะได้ไปทำงานในเมืองไทยแล้วเอาเงินมาทำบ้านแล้วก็ บางทีก็ขอรับบริจาคเอาเงินคนไทยไปสร้างสร้างบ้านให้ตัวเอง โดยมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าสายบุญแม้กระทั่งการ หลอกเอาเงินจากคนแก่อย่างที่เรียกว่าสาวเปิดใจนะครับ แล้วคนแก่ก็ บอกตรงก็คือเหมือนกับ ไม่รู้อะไรเลยนะครับคนแก่ไทยนะไม่ได้ว่าคนแก่ที่ไหนหรอกนะครับ คนแก่ลาวเขาไม่ไม่ไม่นั่นหรอกนะจะเป็นคนแก่ไทยก็คิดว่าตัวเองมีเงินแล้วก็ไปให้เขา สุดท้ายก็เกิดความผิดหวังอะไรมั่งก็ธรรมดานะครับ คนเราในเมื่อไม่รู้ก็โดนหลอกโดนอะไรไป ไม่ใช่เรื่องแปลก สำหรับท่านที่บริโอนเงินไปบริจาคให้ ยูทูบเบอร์ฝั่งลาว เขาทำ ไปช่วยเหลือคนยากจนคือเอาเงินฝั่งเราเนี่ยเอาเงินคนไทยเนี่ยไปช่วยเหลือ ฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศของตัวเองเนี่ย ประเทศลาวเนี่ย จนคนลาว ติดนิสัยรอรอให้คนไทยไปช่วย ส่วนยูทูบเบอร์ที่รับบริจาคเงินก็ เงินไม่รู้เงินใครบ้างนะ บางทีก็ไม่ได้แจ้งก็เรื่องของเขา ก็คือคนที่เขาอยากบริจาคเขาก็โอนให้ไปเองนะครับอันนี้จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรอก คือท่านมีเงินโอนท่านท่านก็โอนไปขออนุญาต นะครับ ไม่ว่ากันละคือมันเป็นความปรารถนาของท่านท่านอยากโอนจนหมดเนื้อหมดตัวขายไร่ขายนาก็เรื่องของท่านนะ เออมาเล่าฟังเฉยๆสรุปแล้วก็คือ คนลาวเขาไม่อยากมาอยู่หรอก สบายใจได้เราก็อยู่ของเราคนไทยและที่แน่ๆนะ ท่านแต่ที่คิดว่า คนลาวกับคนไทยเป็นพี่น้องกัน มีอะไรประเพณีอะไรเหมือนกัน อันนี้จริง คล้ายๆกับบ้านพี่เมืองน้องแต่เขาไม่ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องนะ พี่น้องเขาก็คือประเทศเวียดนามเขมรนะครับ นั่นคือพี่น้องของเขานะครับคนสำหรับไทยเนี่ยเขาไม่เขาไม่นับถือว่าเป็นพี่น้องนะครับถือว่าเป็นศัตรูด้วยนะครับผมจะบอกให้ คนลาวจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกคนไทยว่า โจรสยามเขาพูดงี้เลยนะครับ ให้รับรู้โดยโดยทั่วกันนะครับท่านที่ไหนที่ไปหลงเสน่ห์เมืองลาวนะ เออที่ไปคิดว่า เมืองลาวนี่เป็น พื้นที่บริสุทธิ์แล้วประชาชน มี ความเป็นธรรมชาติไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยมนะครับ ผมบอกว่าท่านคิดผิดแล้วท่านประมาท ท่านประมาทศัตรูผิดไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นมวยก็คือแพ้แล้วนะครับถ้าใครคิดอย่างนั้นแพ้ เพราะจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ โง่กว่าเรานะผมว่าคนเราเนี่ยฉลาดกว่าเราด้วย ฉลาดกว่าเรื่องไหนผมยกตัวอย่างคือ เขา แน่ไม่แน่ฉลาดไม่ฉลาดเขาสามารถมาเอาเงินคนไทยเนี่ย มาหลอกเอาเงินคนไทยไม่ว่าจะเป็นสาวเปิดใจหลอกเอาเงินคนแก่ นะ แล้วก็สะพานบุญต่างๆนี่ มาใช้ วิชา อย่าพูดว่าวิชามารมันก็จะดู โหดร้ายไป ดูไม่ค่อยดีนะครับคือเขาจะจัดหาคนที่ ยากจนนะเคสที่ยากจนแล้วก็มา ลงคลิปแล้วให้คนไทยเห็นคนไทยก็สงสาร ก็คิดก็คิดว่าคนลาวยากจนนะครับแต่ความจริงเขาอาจจะรวยกว่าเราก็ได้เขามีที่มีนาเยอะนะอ่าแล้วก็ เราก็ไปช่วยเหลือเขา ถามว่าดีเอ่อดีไหมช่วยเหลือก็ดีครับก็ดีท่านมีเงินก็ทำไป แต่พูดถึงความชาญฉลาดของเขาเขาไม่ใช่คนโง่แน่นอนนะครับ คนลาวเนี่ยอย่าลืมนะเขาไม่ใช่คนโง่ เขาฉลาดกว่าคนไทย ในกรณีที่เขา ในกรณีของสาวเปิดใจแล้วก็ สะพานบุญนะครับ ทำไมบอกว่าเขาฉลาดกว่าเขาฉลาดกว่าเขาสามารถเอาเงินท่าน ทำให้ท่านเนี่ยโอนเงิน โดยสมัครใจนะ แถมท่านเนี่ยยังไปน้ำหูน้ำตาไหลไป สยบยอมในความคิดของเขาด้วยนะครับยอมรับว่าความคิดของเขา ว่าเป็นสิ่งที่ดี ท่านก็หลงไหลไป ยอมบางคนนี่ยอมหมดเนื้อหมดตัว มีคนบอกผมนะมีข่าวมาบอกแจ้งว่ามีคนหมดเนื้อหมดตัวกับทั้งสองสายนี้เป็นจำนวนก็พอสมควรนะครับ บางคนนี่หมดไปหลายแสนในที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อสองสามคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นคนมีความรู้ แต่ก็มาถูกคนที่ความรู้น้อยกว่าที่เราดูเราดูเขาว่าเขาไม่มีความรู้เท่าเราแล้วก็ไม่เจริญอะไรเท่าเรา แต่เขาเก่งไม่เก่ง เขาสามารถเอาเงินเราไปได้ก็แล้วกันและทุกวันนี้ก็ยังมีบริจาคอยู่ตลอดนะมีทุกวันมีทำบ้านอะไรทุกวันแต่ไม่เป็นไรนะแล้วแล้วแต่ท่านนะผมไม่ได้มาบังคับ ก็คือเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะครับมันเราอย่าไปคิดว่าเขาโง่กว่าเรานะแล้วเขาฉลาดกว่าเราไม่อาจจะละพี่รุชาติบอกแล้วว่าคนลาวนี่ฉลาดกว่าคนไทยเยอะนะครับแล้วบางคนก็ถามว่าแล้วทำไมผู้นำประเทศเขาไม่เอ่อไม่ดูแลไม่อะไรเลยมีข่าวว่าตำรวจจะมาจงมาจับผมบอกนะไม่มีหรอกความคิดของผมนะแต่จริงๆจะมีไม่มีผมผมไม่ทราบนะครับแต่ผมมั่นใจว่าไม่มีตำรวจอาทรงอาเซียนที่จะไปจับหรอกเพราะทุกวันนี้เขาก็โอเคเขาก็บริจาคเงินเข้าทุกวันนะครับมีเงินเข้าทุกวันโชว์เงินทุกวันนะครับไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอกและถามว่าทำไมผู้นำเขาผู้บริหารประเทศเขาไม่ไปเอ่อไม่ไปดูแลไม่ไปจัดระเบียบไม่ไปจับไปดำเนินคดีก็เขาไม่ใช่คนโง่ไงคนลาวเขาไม่ใช่คนโง่ก็คนพวกนี้เอาเงินจากประเทศไทยเนี่ยดูดเงินจากประเทศไทยเนี่ยเขาไปดูแลคนในประเทศเขาเขาจะไปจับทำไมนะคนไทยที่ยังงมงายอยู่ก็หัดมีความคิดบ้างผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่าหรอกจริงๆไม่อยากพูดเดี๋ยวหาว่าพูดรุนแรงนะครับบางคนก็บอกเดี๋ยวก็ไปจับเขาไม่จับผมบอกเขาไม่จับก็คนลาวพวกนี้เขาไม่ทำอะไรเลยเขาแค่ลงคลิปอ่ะเขาแค่ลงคลิปทำให้คนที่น่าสงสารเนี่ยเขามีก็มีคนโอนเงินไปให้แล้วตัวคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็ได้เงินด้วยป่ะตามที่ข่าวที่ได้ยินเนี่ยบางคนมีเงินเดือนนะรับเงินเดือนจาก เอฟ ซี คนไทยเนี่ยบางคนเป็นสิบบางทีเป็นร้อยเป็นพันทำเป็นเล่นไปเออโอนคนละโอนเดือนให้เดือนละสองพันสามพันหรือพันหนึ่งพี่น้องคิดดูถ้าเขามีคนโอนให้อ่ะเอาแค่สิบคนไม่ต้องเอาเป็นร้อยเอาแค่สิบคนอ่ะโอนให้เงินเดือนให้คนให้เดือนละพันหรือสองพันสามพันอ่ะแต่ไม่ต่ำกว่าสามพันที่ผมได้ยินข่าวนะจากแม่ยกจากพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยโอนให้ด้วยความเข้าใจว่าเขาเป็นคนยากจนในเรียนได้เขารวยแล้วท่านมาดูเหอะนะครับรวยแต่ละคนเนี่ยผมบอกเลยรวยนะเออเขาก็เก่งเขามีความสามารถเขาก็สามารถเอาเงินคนไทยไปได้แล้วเรื่องอะไรผู้บริหารประเทศเขาผู้นำประเทศเขาเขาจะมาจับคนพวกนี้อุ้ยขออนุญาตครับเขาไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ อ่าเขาไม่ต้องลงทุนอะไรให้มันให้มันลำบากอะไรเลยเขาก็ได้เงินแล้วไม่ต้องมาทำงานให้เหนื่อยนะครับแค่ลงคลิป นอกจากจะได้เงินแล้วก็ยังได้รับคำชมเชยแล้วก็ ยกย่องจากคนไทยอีกด้วย นะครับคนไทยที่แสนฉลาดที่เข้าใจตัวเองว่าตัวเองแสนฉลาดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาแซะคนไทยด้วยกันนะผมเล่าให้ฟังเตือนสติ นะเพราะอะไรรู้ไหมทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้วันนี้ วันนี้ เมื่อตอน เย็นๆหรือว่าตอนเช้าเข้ามา ทุกคนหนึ่งตอนเย็นนี่ก็โทรศัพท์เข้ามานะครับ เขาก็บอกว่า ญาติเขาอะ ที่เคยโอนเงินให้นะก่อนเดี๋ยวนี้ บอกตรงว่าประสาทเสียนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเงินไม่มีเงินหมดไปแล้ว แล้วก็ ลักษณะก็คือคล้ายๆกับ ตอมใจ ไม่ไม่ใช่ตอมใจไม่ได้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะตอมใจคือตัวเองไม่มีเงินใช้ก็ตอนที่ก็ตอนหลังนี่ก็มารู้ มารู้ว่าโอนเงินให้สาวเปิดใจไป คนหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็หมดเงินหมดไปหลายหมื่นนะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็โอนเงินให้สายบุญ ก็ไม่รู้ว่าใครนะเขาไม่ได้บอก แต่จริงๆเขาน่าจะรู้ฟังๆเขารู้แต่เขาไม่ได้บอกเขาบอกผมเท่านี้ ให้ผมช่วยมันลงให้ผมก็เลยต้องมันลงจริงๆไม่อยากจะลงนะเรื่องนี้ไม่อยากจะลงแล้วเหนื่อยแล้วเบื่อแล้วนะครับต้องไปดูอีกช่องนึง นะครับเรื่อง ช่องกลับมานะ ถ้าเขาทิ้งนะครับอันนั้นเรื่อง ช่องนั้นจะ สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับเรื่องมิจฉาชีพไม่ว่าจะในรูปแบบไหนไม่ว่าจะในรูปสายไหนก็แล้วแต่ แต่อันนี้จะมาคุยกับพี่น้องเบาๆหน่อยนะ ก็จะมาคุยกันเรื่อง ทำความเข้าใจเรื่องโลคลิปพี่น้องบางท่านอาจจะไม่ อาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่คิดว่าผมนี่ มีแผนจะมา รวมประเทศนะเกิดความวุ่นวายเราไม่ใช่นะครับก็คือเห็นดราม่ากัน เดี๋ยวก็เดี๋ยวบอกว่าภาคอีสานเป็นของเขา นะอยากจะได้บ้างอะไรไปบนบานศาลกล่าวขอภาคอีสานคืน นะก็มีนะครับ ก็เลยมายกมาเรื่องนี้แล้วก็เป็นไปตามคาดก็คือ คนลาวเขาไม่อยากมาหรอกนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ สบายใจได้เขาไม่มาอยู่หรอกเพราะนี่อย่างนิสัยคนไทยคนลาวคนละโลกนะครับ ไม่เหมือนกันนะผมจะบอกให้อย่าว่าแต่คนไทยทุกประเทศไทยทั้งประเทศนะ แม้กระทั่งคนอีสานกับคนลาวนี่อย่าคิดว่านิสัยเหมือนกันนะไม่เหมือนครับ นี่อย่างอย่างอย่างพี่สุรชาตินี่กับคนลาวนี่ไม่เหมือนจะบอกให้เลยพูดภาษาใกล้เคียงกัน นะเคยคบเคยอะไรกันเนี่ยไม่เหมือน รู้ว่าไม่เหมือนแต่ไม่บอกว่าไม่เหมือนอย่างไร นะครับรู้แต่ว่าไม่เหมือนนะบอกเลยว่าไม่เหมือน อ่า ก็เข้าใจทำความเข้าใจกับพี่น้องเท่านี้นะครับ ที่มาคุยเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จริงๆว่าจะคุยอีกเรื่องนึงแต่ทีนี้ไม่จะกวน รบกวนเวลาพี่น้องมากก็โทรเข้าใจเรื่องนี้แหละนะ ก็คือคนลาวเขา ไม่มาแล้วเขาไม่อยากเป็นคนไทยเออเอานี่ชัดๆเลยนะครับ เขาไม่อยากเป็นคนไทยเขามีความพอใจที่จะเป็นคนลาวของเขา เราไม่ต้องไปบังคับเขานะครับ ส่วน พวกสายต่างๆที่เข้าใจว่าตัวเองฉลาด แล้วก็หลงไหลในความเป็นลาว ผมไม่ตำหนินะ เพราะผมในครั้งหนึ่งเนี่ยเคย หลงไหลมาก หลงไหลในความเป็นเป็นลาวเนี่ยหลงไหลแบบมากเลย แต่ก่อนดูทีวี ลาวสตาร์พวกอะไรผมโอ้ยแบบ โทรทัศน์ที่บ้านเนี่ยแทบจะไม่มีช่องอื่นเลยนะ แล้วเมื่อในอดีตนะเมื่อประมาณสัก สามสิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นเขาเรียกว่าในยุคสงครามเย็นนะ พี่พี่สุชาติ เคยลงคลิปไป อ่า เคยแอบเข้าไปเที่ยว ในประเทศลาวเนี่ยสมัยนั้นน่ากลัวกว่าสมัยนี้เยอะนะครับ แอบเข้าไปเสี่ยงชีวิตเข้าไปอ่ะ ในเขตบริเวณแถว อ่า แถวอะไรนะ แถวปากลายอ่ะที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอนาแห้วนะอ่าแถวนั้นเนี่ย ข้ามไปตั้งสามสี่ครั้ง นะครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันนะครับ ดีนะตอนนั้นก็ กองหลอนเขาก็ เป็นคนแถวๆนั้นก็เขาก็ไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่และมีทหารเวียดนามเขาก็ไม่เท่าไหร่ตอนตอนที่ไปมันเป็นช่วงที่เขาปล่อยเปิดเปิดให้ไปทำบุญ ก็แวบเข้าไปนะครับ ก็ ผจญอะไรหลายอย่างพอสมควรนะครับตอนนั้นก็หลงไหลในความเป็นลาวโอ้โห เหมือนกับพี่น้องทุกวันนี้แหละหลงไหลแต่พี่ท่านรู้แล้ว <laughs> ไม่หลงไหลแล้ว ตาสว่างนะครับตาสว่างก็พอรู้อะไรนะ แต่ไม่ว่ากันคนหลงก็คือมันหลงอะคนมันหลงอะเข้าใจไหม เออคนมันหลงมันก็ไปทั่วแหละเหมือนกับเราหลงผู้หญิงอย่างพี่ชาติถ้าหลงผู้หญิงก็ไปอะไรก็ดีหมดเหมือนอย่างพี่น้องที่ผู้หญิงถ้าหลงผู้ชายก็ ธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะ พอหลงมาสักวันหนึ่งมันก็รู้พอรู้แล้วก็ เข้าใจชีวิตนะครับ คือพี่น้องเราก็ส่วนใหญ่ก็คงจะยังไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าวันๆได้ข่าวว่าวันๆนอนรูปโทรศัพท์ เมื่อไหร่ ก็จะเมื่อไหร่ เมื่อไหร่คนคนลาวอ่ะยูทูบเบอร์ลาวเขาจะ เขาจะลงคลิปรอดูวันๆไม่ทำอะไร กระวนกระวายเข้าป่าไม่ยอมกินจนพอเขาลงคลิปมาก็เออถึงกินข้าวได้ อ่าอันนี้ไม่ใช่พูดเกินไปนะอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริง พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี สายบุญสายอะไรสายสะพานบุญสะพานบุญสายบุญน่ะ ก็คงจะรู้นะพูดอย่างเงี้ย นะคงจะรู้ว่าเอ้ยมันพูดไอ้นี่มันพูดตรง เขาถึงไม่ค่อยชอบดูคลิปพี่สุรชาติเขารู้ถ้าเขาเห็นคลิปที่รักสบายดีมั้ยเขาจะเลยทิ้งเลยคลิปอะไรเขาไม่ดูเขาบอกว่าพี่สุรชาติพูด บางทีเหมือนพูดกวนเขาเหมือนพูดแบบ แซวแซวเจ็บๆ เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเขาไปดูเขาบอกไปดูคลิปลูกฮักเขาดีกว่า ดูคลิปน้องฮัก เขาดีกว่าดีกว่าดูคลิปบอก ดูคลิปดีกว่าดูคลิปไอ้นี่ ไม่ <laughs> เป็นไรครับไม่เป็นไรมีมากมีน้อยดีมีเหมือนกันหมดแต่พี่สุชาติก็มีแฟนประจำนะมีอยู่มีอยู่ประมาณสามสี่ร้อยนี่แหละนะครับประมาณนี้เขาก็ดูประจำ เขาก็บอก จริงๆแล้วพี่สุชาติ คุยสนุกดีนะครับ คุยได้ มีความจริงใจ ไม่รองไม่เอาเปรียบใครนะครับไม่ขอเงินใครละอ่ะง่ายๆด้วย คุยกับพี่สุรชาติไม่เสียเงินไม่ต้องห่วงไม่เอานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้จริงๆว่าจะลงคลิปหนึ่งเดี๋ยววันหลัง คลิปนี้สำคัญคลิปต่อไปนี่สำคัญมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พบกับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับขอให้ พี่ๆน้องๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ